น่ารังเกียจ ดร.นิวซัด ปิยบุตร หยุดเพ้อเจ้อ ตีกินม.112 หลอกใช้คนอื่นทำผิด ติดคุกแทน วันนี้ 21 ตุลาคม 2565 ดร.สุพนัส อภิญญา หรือ ดร.นิว นักวิจัยภายใต้สถาบัน Mass Center และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกา โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กตอบโต้ปิยบุตรถึงประเด็นม.112 ระบุว่านายปิยบุตรแสงกนกกุลควรหยุดเพ้อเจ้อและตีกินเกี่ยวกับม.112 ได้แล้ว เพราะม.112 ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับคนปกติทั่วไปที่เป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เลย จะมีก็แต่คนทุจริตบิดเบือนคิดอาฆาตมาตร้าย และได้กระทำการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพของสถาบันประมุขเท่านั้นที่จะต้องเดือดร้อนเพราะม.112 ม.112 จึงไม่ได้เลวร้าย สิ่งที่เลวร้ายคือ คนอย่างนายปิยบุตรที่เก่งแต่โกหก บิดเบือน ยุยง ปลุกปั่น สร้างความแตกแยก และคอยชี้นำทางความคิดหลอกใช้คนอื่นทำผิดติดคุกติดตารางแทนตัวเองอย่างน่ารังเกียจ ทำนาบนหัวสมองของคนโง่ๆ ด้วยการเอารัดเอาเปรียบทางสติปัญญา ไม่ต่างจากอาชญากรทางวิชาการ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.